สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาหวีดโมเมนต์ของ มายอาโป นะคะ ในงานเขาดาวของ Be On Cloud ค่ะ ก็ที่เราแบบประทับใจนะ คือสองคนเนี้ยเหมือนเขาแบบเป็นติด skinship กันอะแบบว่า คือเวลาอยู่ด้วยกันเนี้ยเขาจะต้องแบบจับมือหรือโอบอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลา คือเท่าที่เราแบบเห็นวิดีโอต่างๆเนาะใน Twitter หรือในรูปอะไรเงี้ย คือสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันคือตัวติดกันมาก แบบ คือพี่มายอ่ะ คือจะแบบก็จะโอบโปอาโปก็จะโอบพี่มายตลอดอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบ อ่า มันจะมีที่เขาอ่ะ ก็เต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบ คือน่ารักอ่ะ แล้วมันจะมีจังหวะที่คุณแม่ของพี่มายอ่ะ คือเหมือนเขาเจอเจออาโปใช่ไหม แล้วเขาก็ อ่าอาโปเข้าไปคุยกับคุณแม่ของพี่มาย แล้วเหมือนคุณแม่ก็ชวนอาโปอ่ะ เหมือนแบบเดินเดินไปหาพี่มายอะไรเงี้ย แล้วก็ยืนคุยกัน คือดูสนิทสนมกันมากเลย คือมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอ่ะ เออ คือเราว่า น่าจะล็อกมงแล้วแหละ อโปคือสะใภ้กาฬสินธุ์นั่นแหละ ขนาดนี้แหละ น่ารักอ่ะ มีช่วงของที่วงคิมูรัสแบบขึ้นไปเล่นใช่ไหม คือพี่มายอ่ะเขาก็เล่นกีตาร์แล้วอาโปก็เป็นนักร้องอะไรเงี้ย แล้วคือข้างล่างอ่ะคือคุณแม่ของพี่มายเขาก็เหมือนแบบถ่ายรูปเก็บโมเมนต์แล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ย คือ เขาน่ารักเนาะ แล้วแบบอ่าคุณพ่อของอาโปอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายเก็บโมเมนต์ตลอดด้วยที่เราเห็นในทวิตเตอร์นะ แล้วอ่า จะมีช็อตที่อ่าพี่มายอาโป พี่ปอนแล้วก็ ครอบครัวของอาโปเนี้ยก็คือเต้นด้วยกันอะไรเงี้ย เออ คือแบบทุกคน joy อะ joy ๆแบบในงานคือมีความสุขมากอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีอีกอันนึงที่แบบว่า อ่า คือพี่มายกับโปเขายืนคุยกันอยู่ข้างล่างเวทีใช่ไหม แล้วเหมือนพี่มายก็แบบไปไปจับจับที่หูแล้วอาโปก็แบบยื่นมือมาแบบว่าแตะแตะหน้าพี่มายอะไรเงี้ย คืออยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน คือเขามีเรื่องให้คุยกันเยอะมากเลยนะ คือคุยกันตลอดเวลา แล้วแบบอ่ะต่อให้อ่าพี่มายจะเดินไป ที่ไหนสักที่อ่ะ แล้วสุดท้ายอโปก็จะเดินมาตาม ก็เดินมาหากันตลอด แล้วก็จะแบบชวนกันไปดูตรงนั้นตรงนี้ คือ ต้องติดกันตลอดเวลา แล้วที่สังเกตนะคืออาโปอ่ะจะชอบแกล้งพี่ไม้ใช่ไหม คือเหมือนอาโปอ่ะเป็นแมว แบบ เออไม่เกินจริงอ่ะ เป็นแมวของพี่ไม้เลย แมวตัวโปรดของพี่ไม้เลย แล้วที่สังเกตนะคืออาโปอ่ะจะอยู่ในสายตาของพี่ไม้อยู่ตลอดเวลา แล้วเหมือนพี่ไม้อ่ะเขาก็จะมองด้วยความแบบภาคภูมิใจอ่ะ แบบเอออาโปเก่งอะไรอย่างเงี้ย คือสายตาเขาอ่ะคือจะมองตลอด ไม่ว่าแบบอาโปจะทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วอีกช็อตนะที่เราชอบคือเหมือน อ่าถึงคิวที่พี่ไมค์ต้องขึ้นไปเล่นกีตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอ่า staff อะเขาเอากีตาร์มาให้ใช่ไหม แล้วพี่ไมค์ก็แบบพยายามแบบเดินถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย แบบ ฉันฉันจะแกล้งแบบ staff อะไรอย่างเงี้ย เดินถอยหลังไม่ยอมเอากีตาร์สักทีจนแบบจะไปชนกับบาบิวอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นแซกโซโฟนอยู่ เฮ้ย คือติดจากใครมาก่อนพฤติกรรมนี้ คือรู้เลยอยู่ด้วยกันบ่อยอยู่กับอโปบ่อยนี่คือ นิสัยนี่คือเริ่มไปแล้วเริ่มเหมือนกันแล้วแบบความดื้อความแบบขี้แกล้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายนี้นะคะ เราก็อยากจะบอกว่า เออเราก็ชอบคู่นี้แบบ อีกคู่มากๆเช่นกันแบบว่าเขาน่ารักเขาเป็นธรรมชาติอะเออก็ ดูมีความแบบว่าเขาเขาก็ใช้ชีวิตปกติแบบนี้กันจริงๆอะไรเงี้ยคือเขาสนิทกันมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ยค่ะแอดก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ก็เดี๋ยวแอดก็จะทำวิดีโอ เสพโมเมนต์ดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Y spoil นะคะ ขอบคุณค่ะ